เลือกทั้งคนในพรรค ลงในเขตเลือก ทั้งบัญชีรายชื่อด้วยลุงป้อมมาเป็นนายกไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมด
ค่ะ
ได้หมดเลย เอาไหม แล้วใครจะมาเปลี่ยนผมเนาะทีนี้
ค่ะท่าน
และใครจะมาเปลี่ยนผม
ค่ะ
มันต้องประเภทแบบฮอตฮอต ต้องเอาเขตหนึ่ง ปรบมือให้ไผ่ลิก
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณไผ่ลิกค่ะ
เขตหนึ่ง เขตสองเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์
อ้าวเขต2ครับเขต2เพชรภูมิ
เขตสามอนันต์ผลอำนวย
ค่ะท่าน
อ้าวเขต3 มานานผลอำนวย
ค่ะ
เขตสี่ปิญญาเลิกลาย
ค่ะสสบอยค่ะ
อ้าวเขต 4ครับ สสบอยสสบอย
ลูกสสทวิน
ค่ะ
เขตบัญชีรายชื่อสุรสิทธิ์ กำนันตู้
อ้า
ปรบมือ
เชิญค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
วมาแล้ว
แถม
แถมด้วย
ผู้ควบคุมวราเทพรัตนาก
แถม
โอ้
ร
กัปตันวราเทพรัตนาก
ค่ะ
ร
พี่ชายสุดหล่อของเราค่ะ
แถมมาจากพิจิตร
ค่ะ บ้านใกล้ชิดติดกันค่ะ
พรชัยอินสุขมาจากพิจิตรนี่สสพิจิตรเมื่อคราวที่แล้วเมืองชาละวันเมื่อวานก็ไปปราศัย ด็อกเตอร์อัน อ้าวขอโทษ ด็อกเตอร์วลัยพร วันนี้นั่งให้ครบนั่งให้เต็มเฮียเคียงผมอยู่ไหนขึ้นมานั่ง ก็รอบนี้ก็นั่งก่อน ให้ท่านวราเทพพูดก่อนเดี๋ยวลุงป้อมมาจะไม่ได้พูดอ้าว เอาเลยคุยเลย เปิด
พี่น้องครับ ช่วยเข้ามานั่งตรงกลางหน่อยครับ ช่วยเดินเข้ามานะครับเพราะจะได้เต็มเต็มแน่นๆเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีวราเทพจะพูดนะครับ แดดร่มลมตกแล้วเนาะ
ครับก็
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอเสียงหน่อยครับ วันนี้ขอเสียง ขอคะแนนนะครับ ให้ไหมครับ อย่างนั้นก่อนที่จะขอคะแนนก็ต้องวันนี้มาพูดให้กับพี่น้องฟังเสียก่อนนะครับคงจะรู้จักและจำกันได้นะครับผมวราเทพรัตนากร ถ้าใครเกิดเมื่อปี 2535 ตอนนั้นอายุ 18 ปี ได้เลือกตั้งคงจะจำได้ว่าผมอยู่เขตเลือกตั้งที่2ไหนใครเคยลงคะแนนให้วราเทพตอนปีนั้นยกมือหน่อยสิครับ โอ้โหอายุยืนมาก ต้องเรียกว่าอายุยืนจริงๆเพราะมัน30 ปีผ่านมาแล้วครับ30 ปีผ่านมานะครับไม่มีเวทีอย่างนี้นะครับสมัยก่อนนั้นเราหาเสียงกันปราศัยน้อยมากนะครับวันนี้เห็นแล้วตกใจมากจริงๆที่พี่น้องประชาชนกำแพงเพชรไม่คิดว่าจะมามากขนาดนี้ อันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นความ ประทับใจแล้วก็เป็นความซาบซึ้งใจในฐานะซึ่งเป็นนักการเมืองมา30 ปีไม่เคยเห็นคนมาฟังปราศัยมากมายขนาดนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดกับพี่น้องเนี่ยผมเกรงว่าพี่น้องก็อยากได้ยินเสียง ผู้สมัครเขตตนเองก่อนดีไหมครับก่อนที่ผมอาจจะพูดยาวสักนิดหนึ่งอยากจะให้พี่น้องได้ฟังเสียงผู้สมัครและ ความคิดของผู้สมัคร ในแต่ละเขตก่อนก็จะเริ่มที่เขตหนึ่งก่อนนะฮะ พบกับ ท่านสสไผ่ลิกครับเชิญครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ต้องวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่พ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาร่วมนะครับฟังนโยบายของ พรรคพลังประชารัฐนะครับ ผมก็ขออาสานะครับในการลงสมัคร รับเลือกตั้งเขตหนึ่งอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เอาเบาจังพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เลือกไผ่ไหม นะครับ เราก็เลือกที่จะอยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับเหตุผลมันมีอยู่นะครับเพราะพรรคเนี้ย ก้าวข้ามความขัดแย้งพี่น้องอยากทะเลาะกันอีกไหม ไม่อยากใช่ไหม ไม่อยากให้มีม็อบมีสีอีกใช่ไหม นะครับ เมื่อนโยบายของลุงป้อมอย่างที่บอกก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้อย่าไปเชื่อไอ้คำว่าประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตย เพราะทุกวันนี้มันรวมกันหมดแล้ว พรรคนั้นก็มารวมกับพรรคนี้พรรคนี้ก็มารวมกับพรรคนั้นจริงไหม มีเรื่องประหลาด วันนั้นรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐ มาในพื้นที่แต่คนข้างหลังกลายเป็นผู้สมัครพรรคเพื่อไทยแปลกไหมเล่า มันเป็นซะอย่างนี้มันรวมกันหมดมันเป็นวาทกรรมทางการเมืองเฉยๆนี่เขาพูดเรื่องประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยผมลูกเรืองวิทย์จำเรืองวิทย์ได้ไหม เอาใครจำเรืองวิทย์ได้ตบมือหน่อย เป็นลูกชายมาขอมาสมัครนะครับ เราอยู่มาตรงนี้พ่อเป็นสสมา8-9 สมัยก็เพราะพ่อแม่พี่น้องเลือก ผมเนี่ยแป๊บๆเนี่ยเป็นสสเขตหนึ่งเนี่ยไม่มีคนอื่นได้เป็นนะเพราะปฏิวัติไปช่วงหนึ่ง15 ปีนานไหมเล่า นะฮะแต่ถ้านับที่ตกไปด้วยเนี่ยเกือบ20 ปีที่อยู่ตรงนี้มาพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่แล้วว่าผมเป็นคนแบบไหนนะครับรักไผ่ไหม เอารักเบาขนาดนี้ไม่ดีใจแล้วรักไหม นะครับ ผมก็ถึงบอกว่าเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งสมัยก่อนเราก็อยู่เพื่อเสื้อแดงชวนพ่อแม่พี่น้องไปม็อบไปนู่นไปนี่มันไม่เกิดอะไรขึ้นผลสุดท้ายประชาชนเนี่ยเป็นตัวประกันวันนี้เราทำอย่างนี้ดีกว่าเราก้าวข้ามมันไปเพื่อที่จะเอานโยบายดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องดีไหม บัตรประชารัฐ แต่ก่อน300พ่อแม่พี่น้องบอกมีแค่ค่าหอมค่าพริก ผมจะไปเพิ่มให้700ดีไหมเล่า พอลุงป้อมบอก700พรรคบางพรรคบอกเอาเงินที่ไหน พออีก2 วันบอกจะให้1,000กูก็บอกว่ากูจะเอาเงินที่มึงนั่นแหละ ดีไหม นะฮะ อันนี้ก็คือนโยบายที่ทำได้แน่นอนและทำทันที ผมลงพื้นที่ตลอดนะครับพบกับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุไหนใครรับเบี้ยผู้สูงอายุยกมือหน่อย ได้600ได้600ตอนนั้นที่ทำเนี่ยก็ท่านรัตนาเทพเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ทำมาจนได้600มาแต่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องบางคนอยู่ไม่พอลูกหลานไม่มาหาเพิ่มให้เป็น 3,000 ดีไหม เอาไหม ตบมือหน่อย